จักรวาลกำลังจะมอบสิ่งนี้ให้กับคุณค่ะ The Moon พลังงานของคุณยังไม่เคลียร์นะคะ ขอให้คุณเคลียร์พลังงานอันนี้ก่อน เอาพลังงานลบออกไปก่อนนะคะ แล้วเตรียมรับสิ่งดีๆค่ะ The Star อย่างที่บอกนะคะ เคลียร์พลังงานก่อน และ The Magician เป็นพลังงานที่ดีมากๆ เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ระดับจักรวาลจริงๆค่ะ จักรวาลกำลังจะบอกว่าให้คุณออกมาจากตัวตนที่มันทำให้คุณเศร้าหมองนะคะ ความทุกข์ความเศร้าในอดีตขอให้คุณลบล้างพลังงานลบๆนี้ออกไปนะคะ เพื่อต่อไปนี้คุณจะไม่ได้อยู่ในมุมมืดอีกแล้ว คุณจะไม่บดบังแสงตัวเองนะคะ ต่อไปนี้คุณกำลังจะเปล่งประกายด้วยความรักด้วยการเป็นตัวของตัวเองนะคะ ด้วยความสามารถด้วยแสงพลังออร่าในตัวคุณเองนะคะ The Star คุณกำลังจะมีชื่อเสียง หรือคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีงาม ได้เป็นแสงสว่างให้กับผู้คนนะคะ ได้เป็นไอดอล ได้เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ การมีชื่อเสียงเนี่ยก็คือคุณจะมีชื่อเสียงในด้านการงานที่คุณทำ สายงานที่คุณทำ แล้วทุกคนจะเห็นค่ะ แม้แต่ในมุมมืดหรือแม้แต่คุณที่ไม่อยากประกาศ อยากทำสิ่งนี้เงียบๆ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำมันสั่นสะเทือนจิตใจผู้คนมากๆนะคะ เยียวยาผู้คนมีความรู้สึกดีๆ ต่อใจผู้คนมากๆ ฉะนั้นต่อให้คุณไม่ได้ป่าวประกาศอะไรนะคะ แสงของคุณจะเปล่งประกายแม้ในยามมืดมิด เมื่อก่อนคุณอาจจะไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็คิดว่าด้อยค่าตัวเอง ไม่เห็นคุณค่านะคะ คิดว่าตัวเองไม่คู่ควรไม่สมควรใดๆก็แล้วแต่ ไม่สมควรได้รักที่ดี ไม่คู่ควรกับการเงินการงานที่ดี หรือไม่คู่ควรกับสังคมที่ดี คุณรู้สึกว่าตัวเองด้อยไปหมดเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วแสงในตัวคุณนะคะ มันเปล่งประกายมาก The Star จงกลับมาเป็นแสงของตัวเองนะคะ จงกลับมาอยู่ในพลังงานของตัวเองแล้วจักรวาลน่ะ อยากจะบอกว่าคุณมีดี คุณมีความสามารถ คุณมีความพิเศษ คุณมีจักรวาลในตัวเอง คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองนะคะ The Magician คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันเป็นไปได้ มันแตกต่างจากพลังงานของ The Moon โดยสิ้นเชิงนะคะ เห็นไหม จักรวาลบอกว่าคุณนะคะ ชอบไม่เห็นค่าตัวเองอะชอบเชื่อตัวเองไม่คู่ควร ตัวเองด้อยเกินไปที่จะได้รับสิ่งนี้ ไม่เลยนะคะ มันไม่เกี่ยวเลย คนทุกคนนะคะ มีพลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองทั้งหมดทุกคนเลยนะคะ ฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเอง จงเชื่อมั่นในตัวเอง รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองให้มากๆ กลับมาเพื่อเป็นที่พึ่งพาของตัวเองก่อน แล้วคุณจะเป็นที่พึ่งพาของผู้อื่นได้ มันไม่ใช่แค่พึ่งพานะคะ มันเป็นเหมือน ความรักความเมตตาที่คุณอยากจะส่งต่อออกไปให้กับผู้คนนะคะ ความปรารถนาดีต่างๆที่อยากจะเห็นผู้คนน่ะ เป็นเหมือนกับคุณนะคะ วันหนึ่งที่คุณออกจากตัวตนที่น่าหดหู่ น่าเวทนาอะไรตัวเองก็แล้วแต่ เมื่อคุณไปเจอพลังงานของตัวเอง เมื่อคุณตื่นรู้ว่าตัวเองเนี่ย มีพลังงานของตัวเองนะคะ มีความ มหัศจรรย์ในตัวเองของทุกคนเนี่ย คุณอยากให้ทุกคนรู้ค่ะว่า เฮ้ย จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมันมีพลังงานพิเศษบางอย่างในตัวทุกคนเลยนะคะ คุณอยากจะส่งต่อความรู้นี้ความรู้สึกนี้ให้กับผู้คน เหมือนที่คุณได้รู้ คุณได้เข้ามารู้ว่าตัวคุณอะเก่งแค่ไหนหลังจากที่คุณ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนและออกจาก สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่คู่ควรอะ เนาะ เมื่อมาเจอตัวเอง เมื่อมาเจอพลังของตัวเองนะคะ คุณอยากบอกต่อสิ่งนี้ให้กับผู้คนเพื่อชีวิตที่ดีและเพื่อการเติบโตของจิตวิญญาณ นะคะ The Magician ยิ่งใหญ่มากๆ The Star ยิ่งใหญ่มากๆ คุณจะเป็นผู้นำทางแสงสว่างให้กับผู้คน ได้ค้นพบได้รู้จักตัวเองที่แท้จริงนะคะ คุณอาจจะเป็น Star Seed ก็ได้ หรืออาจจะเป็น ชาวแสงก็ได้นะคะ
หรือเป็นผู้ที่เดินอยู่บนเส้นทางการตื่นรู้
หรือคุณจะเรียกตัวเองยังไงก็แล้วแต่ หรือจะไม่นิยามตัวเองเลยก็แล้วแต่นะคะ แต่คุณคือผู้ที่จะส่งต่อ ความรู้อันยิ่งใหญ่นี้ ส่งต่อปัญญา ส่งต่อความเปล่งประกายนี้ให้กับผู้คนค่ะ ฉะนั้นจงกลับมาที่ตัวเอง จงเข้าถึงตัวเองนะคะ การเข้าถึงตัวเอง ที่ดีและเร็วที่สุดก็คือการ ทำสมาธินะคะ การทำสมาธิ การเคลียร์พลังงานลบๆ แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะนำพาเราเข้าไปสู่ตัวเอง ให้รู้ในตัวเอง รู้แจ้งในตัวเองก่อน แล้วคุณจะไปรู้สิ่งต่างๆนะคะ แล้วคุณจะรู้ซึ้งถึงสัจธรรมชีวิตมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มนุษย์เราเกิดมาเพื่อ โลกมนุษย์เป็นสถานที่ที่เดียวที่เราจะพัฒนา เจริญเติบโตจิตวิญญาณ แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงโชคชะตา แม้แต่ภพภูมิอื่นๆที่เราดูว่า เขามีพลังวิเศษอะไรมากมาย แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตหรือไม่สามารถทำอะไรได้เลย ยกเว้นภพภูมิของโลกมนุษย์นะคะ ฉะนั้น มันเป็นโอกาสมากๆที่ทุกคนเกิดมาบนโลกมนุษย์แล้ว และจะได้ศึกษาเรียนรู้ความเป็นมาของตัวเองนะคะ รู้ซึ้งถึงชีวิตจิตวิญญาณของตัวเอง รู้ซึ้งถึงพลังงานของตัวเองที่คุณมีอยู่ นะคะ นี่คือสิ่งที่จักรวาลอยากบอกกับคุณ คุณคือผู้ให้ปัญญาให้แสงสว่าง และส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นต่อไปค่ะ